เนื่องในวัน แม่แห่งชาติ พุทธศักราช 2564 อยากจะหยิบยก สิ่งที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ ในการ กระทำตอบแทนแก่มารดา อันสูงสุด เป็นอย่างไร ตอนนี้ในทางโลกโลกเนี่ยเราก็ตอบแทนมารดาอย่างที่เรากระทำกันก็คือเลี้ยงดูท่านเอาใจใส่ท่าน ให้ อาหารเสื้อผ้า ที่อยู่อาศัย เจ็บไข้ได้ป่วยก็ ดูแลพาไปหาหมอ พาท่านไปเที่ยว อย่างนั้นเป็นการตอบแทนแบบโลกโลก นะ แต่การตอบแทนแบบทางธรรมและเป็นการตอบแทนที่แท้จริงและตอบแทนอย่างสูงสุด พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ นะ พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย นะเรากล่าวการกระทำตอบแทน ไม่ได้ง่ายแก่ท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองคือใครก็คือมารดาและก็บิดา นะบุตร พึงประคับ ประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง แล้วก็พึงประคับประคอง บิดาด้วยบ่าอีกข้างหนึ่ง เขามีอายุ มีชีวิตอยู่ตลอด100 ปี เขาก็ปฏิบัติกับท่านทั้งสองอย่างนั้น นะอบกลิ่นการนวดการให้อาบน้ำการดัด นะ แล้วก็ท่านทั้งสองนั้นก็ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ บนบ่าทั้งสองของเขานั่นแหละ นะ การกระทำอย่างนั้น ยังไม่ชื่อว่าบุตรได้กระทำแล้ว หรือตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย นะ หรือบุตรท่านใดเนี่ยพึงสถาปนามารดาบิดาในราชสมบัติ นะอันเป็น อิสราธิปัตย์ในแผ่นดินใหญ่ นะมากมายหลายประการเหล่านี้ การกระทำอย่างนั้น ก็ยังไม่ชื่อว่าบุตร กระทำแล้วหรือตอบแทนแล้วแก่ มารดาบิดาเลย นะ เพราะเหตุใด ก็เพราะมารดาบิดามีอุปการะคุณมาก นะบำรุงเลี้ยงนะ สอนทุกอย่างแก่บุตรทั้งหลาย นะ แต่บุตร คนใด ยังมารดาบิดา ผู้ที่ยังไม่มีศรัทธาในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ นะให้สมาทานตั้งมั่นในศรัทธาสัมปทาได้ นะ ยังมารดาบิดาผู้ทุศีล ให้สมาทานตั้งมั่นในศีลสัมปทาได้ ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ถี่เหนียว ให้สมาทานตั้งมั่นในจาคะสัมปทาได้ แล้วก็ยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญา ให้สมาทานตั้งมั่นในปัญญาสัมปทาได้ ด้วยเหตุ มีประการเท่านี้แหละ การกระทำอย่างนี้แหละ ย่อมชื่อว่าบุตรได้กระทำแล้ว ตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาอย่างสูงสุด นั้นสรุปได้ว่าไม่ว่าเราจะ ดูแลท่านอย่างไร เอาใจใส่ท่านอย่างไรให้ความสะดวกท่านอย่างไร ให้ทรัพย์สินเงินทองกับท่านอย่างไร ก็ถือว่ายังไม่เป็นการตอบแทนอย่างสูงสุด เพราะสิ่งที่ให้ไปนั้นไม่สามารถทำให้มารดาบิดาของเราเนี่ยหลุดพ้น จาก สังสารวัฏได้ ก็ยังจมอยู่ในสังสารวัฏต่อไป นะเพราะสิ่งที่เราให้นั้นมันก็ใช้ได้ ในภพนี้โลกนี้เท่านั้นนะ แต่ในสี่ประการนี้ก็คือศรัทธา ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีล นะมีจาคะ และก็มีปัญญา สี่ประการนี้แหละที่จะทำให้มารดาบิดาของเรามีโอกาสที่จะหลุดออกมาจากสังสารวัฏได้ เพราะฉะนั้นการตอบแทนบุญคุณอย่างสูงสุด นะก็ต้องมีในสี่ประการนี้เท่านั้น นะนั้นท่านใดที่ ยังไม่ได้ตอบแทนอย่างนี้ ก็ให้รีบตอบแทนท่านซะเพราะว่าเวลาของท่านมีไม่มากแล้ว นะ ศรัทธานะศีล นะจาคะแล้วก็ ปัญญา นะ นี่คือธรรมะ ในการตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุดที่นำมาเสนอในวันแม่แห่งชาตินะ ขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ ในลำดับต่อไป นะที่สำคัญให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ